แจ้งข่าวดีพี่น้องชาวนาะหลังจากรอมานานแล้วครึ่งปีนะคะครมมีการอนุมัติงบประมาณเพิ่ม3.8พันล้านบาทจ่ายชดเชยประกันรายได้เกษตร,รกรผู้ปลูกข้าวประจำปีการผลิต2563-64ทั 2005, 63, 64ทั้งผู้ที่ยังตกค้างและรอการเก็บเกี่ยวนะคะจะได้เงินวันไหนมาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสําหรับคลิปนี้เราก็มานําเสนอข่าวดีนะคะให้กับพี่น้องชาวนาน,นะคะหลังจากที่มีการรอคอยกันมานานแสนนานเลยนะคะเกี่ยวกับเงินประกันรายได้นะคะประกันรายได้ข้าวตรงนี้นะคะและทีนี้ก็ มีการเข้าที่ประชุมคอรมอแล้วนะคะในวันนี้ส่วนรายลเรียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนรับชมก็อย่าขอกําลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารให,ใหม่จากทางช่องนะคะและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่9มีนาคม2564นะคะได้มีการประชุมคอรมอนะคะโดยนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในที่ประชุมนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมแล้วนะคะก็มีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มาแถลงนะคะไลฟ์สดนะคะเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอนะคะเพิ่ม อนุมัติเพิ่ม,มงเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี63-64รอบที่1จำนวน3,838ล้านบาทต,ตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้เสนอโดยเพิ่มจากเดิมที่คอรมอเคยอนุมัติไปแล้วจำนวน46,807ล้านบาททำให้งบประมาณโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี63-64เพิ่มขึ้น เป็น5 6 4 6 2 7ล้านบาทนะคะทั้งนี้หลังจากมีเกษตรกรเข้ามาลงทะเบียนเพิ่มขึ้นจำนวน1.1แสนครัวเรือนจำนวน6ล้านไร่นะคะโดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะต้องลงพื้นที่ตรวจสอบความถูกต้องนะคะซึ่งจะยืนยันตัวเลขที่แท้จริงได้ประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะหลังจากนั้น ก็จะทําการให้ทกศนะคะจ่ายเงินชดเชยประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี63 64ับ64นะคะซึ่งจะได้รับครั้งนี้นะคะทั้งที่ยังตกค้างนะคะแล้วก็รอการเก็บเกี่ยวนะคะก็รอฟังข่าวอีกทีในประมาณเดือนสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ประโยชน์จะ่นำถานนะไว้ใช้ในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆเหล่านี้แล้ววันหน้าถ้าแข็งแรงเข้มแข็งขึ้นก็จะกลายเป็นวิทยากรชุมชนนะครับ ข้างนอกอย่าเพิ่งพูดดินะถ้าเดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้ก็ถามดูกับท่านน้ำตรีกระทรวงทรัพย์กระทรวงทรัพย์แล้วกันนะคืออะไรที่มันแย่เราก็ต้องรู้ว่ามันมาจากไหนแ้าจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรประเด็นสำคัญคือทุกคนต้องร่วมมือกันทุกบ่เรา่าอะนะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมโรงงานไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร,ะกรนะครับวันนี้ก็ต้องต้องแก้าหาทุกทุกระบบอะนะการจราจ,จร รถควันดำอะไรทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันมันจะช่วยได้ยังไงลงโทษใครมันก็มันก็ทําไม่ได้นะเพราะว่าไม่รวมมือกันเนี่ยนะมีการบังคับใช้กฎหมายต่างๆก็ไม่ก็จะพอใจกันแต่ทุกคนก็ต้องการให้มันดีที่สุดนะรัฐบาลก็รับฟังเหตุทุกปัญหานะเรื่องราคาน้ํามันวันนี้ต้องไปดูสถานการารน้ํามันโลกเป็นยังไงวันนี้นะเรามีการเปิดเสรีในเรื่องของน้ํามันวันนี้ไปดูน้ำมันต้นทุนวันนี้ความขัดแย้งใน อะไรนะประเทศผู้ผลิตน้ำมันหลายกลุ่ม่มีปัญหากันหมดอะนะช่วงนี้ราคาต้นทุนมันก็สูงขึ้นแต่รัฐบาลก็ติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับว่าจะเมนการแก้หาอะไรได้บ้างเรื่องกลองในทางในการจัดก,กิจกรรมช่วงสงกรานวันนี้ก็ทางผมให้สวคคณะเล็กไปพิจารณาแล้วร่วมกับหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็จะนําเข้าในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็จะได้ข้อสรุปออกมาว่าจะ,จะดำเนินการอย่างไรในช่วงของสงกรานนะก็ขอให้ ทุกคนได้สบายใจว่ารัฐบาลไม่เคยนิ่งน่องใจตกเรื่องนี้ผมได้มอบหมายภารกิจนี้ไปหลายสัปดาห์มาแล้วให้ช่วยกันคิดคิดล่วงหน้านะถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นจะทํายังไงสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นจะทํายังไงมันต้องมีมาตรการทั้งสองมาตรการนั่นแหละแต่วันนี้ก็ถือว่าสถานการณ์ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นตามลําดับนะเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดในเรื่องของการตรวจสอบผู้ติดเชื้อในเรื่องของมาตรการที่ประชาชนใช้หน้ากาก,ากใช้โซเชียลดิสแทนนะครับวันนี้ก็ดีขึ้นมาหมดอ่ะ เพราะถ้าร่วมมือกันแบบนี้มันก็จัดได้งานนะ่ะแต่มันต้องจัดอย่างไรนะจะจัดงานประเภทใดได้บ้างนะที่มันไม่มีผลกระทบมากนักในเรื่องของการแพร่เชื้อระบาดมันอาจจะสนุกน้อยลงมาหน่อยแต่เราก็คงไม่ระง,งับทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้วนะแล้วข้อสำคัญก็คือเตรียมมาตรการในเรื่องการท่องเที่ยวให้ไว้ให้ด้วยเพราะมันหยุดหลายวันใช่ไหมแล้วก็ผมบอกว่ามาตรการเหล่านี้ต้องออกมาก่อนล่วงหน้าให้ทุกคนมีเวลาในการเตรียมการแผนการท่องเที่ยวการจองโรงแรมต่างๆเหล่านี้นะมันต้องแก้ทั้งระบบอนะก็ รอทั้งนิดนึงนะน่าจะที่หน้าเรียบร้อยนะครับเรื่องต่อไปการแก้หาชาวบางกรอยวันนี้บ่ายนี้ก็จะมีการประชุมหารือกันวันนี้ก็มีการชี้แจงไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าพื้นที่ต้นน้ําพื้นที่ปา่าพื้นที่ที่เขาจะขอกลับเขาอยู่นะนะั่นแหะมันก็มีคําสั่งสารออกมาแล้วเราก็ได้หาพื้นที่ทดแทนให้แล้วนะครับ แล้วก็มีคนจํานวนที่มันเพิ่มขึ้นมาจากเดิมมีเก้าสิบเจ็ดคนวันนี้ขึ้นมาพันกว่าคนเนี่ยจะทํำยังไงก็ต้องหามาตรการที่แก้ไขนะครับวันนี้ทั้งสามพื้นที่เราก็ดูแลอย่างดีถือว่าดีกว่าในหลายพื้นที่โดยท้ําไปดีกว่าภาคอีสานดีอะไรอีกอธิการที่จะมาขอคนละสิบห้าไร่ขอเป็นสิบห้าไร่แล้วก็จะขออีกสิบผ้าไร่จะขออีกสิบ้าไร่สำหรับเพื่อจะปลูกพืชมุนเวียนมันมันเป็นไปได้ไหมเอาไวฟังตรงนี้ดูแล้วกันนะ,ะรัฐบ,บาลให้ความสนใจทุกเรื่องะแล้วก็ให ในงานที่อยู่ข้อเลยไปแก้หาตั้งแต้นมาแล้วนะต้องฟังข้อได้จริงบ้างนะแล้วเราจะแก้หาเรานี้ได้อย่างไรถ้าเราถามว่าคนที่ไม่มีที่ทํากินอีกเยอะไหมมีอีกเยอะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาการแก้หาในเชิงบูรการให้ได้นะไม่ว่าจะที่อยู่อาศัยไม่ว่าที่ทาเกษตรอะไรก็แล้วแต่นะทุกอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนกันหมดอะนะเรื่องความแรงและการชุมนุมทางการเมืองยกขะดับ แล้วเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนําที่ถูกจับกุมมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วถ้าเราเป็นรัฐบาลเราเป็นศาลเราเป็นต่างๆเนี่ยทําได้ไหมเราคิดว่ามันทําได้ไหมต้องนึกถึงคดีความอื่นเขาด้วยนะถ้าอย่างนี้มันทําให้กฎหมายมันเสียหายไปทั้งหมดอะ่ะเมื่อทําความผิดก็ต้องดูที่ว่าตัวเองเขาไปต่อสู้คดีให้ได้นะเราคุ้มครองสิทธิของตรงนี้ให้เมื่อมันเข้าสู่กระบวนการคดีไปแล้วเนี่ยมันจะทําอะไรได้ละ่ะ ติงีนว่าที่สุดคือก็อ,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 อยาให้ตัวเองไปทำผิกดกฎหมายแค่นั้นเองรัฐบาลไม่ได้ไปห้ามการชุมนุมแต่ถ้าชุมนุมแล้วม,มีความรุนแรงเกิดขึ้นถ้าศาลเห็นด้วยเห็นว่าเป็นการกระทําที่ผิกดกฎหมายก็เป็นเรื่องของศาลตัดสินออกมาแต่ประกันไม่ประกันก็เรื่องของศาลี่ผมไม่มีมลายไปก้าลวกของตรงนี้ผมไม่ผมไม่ได้ต้องการจะใช้กฎหมายไป,ไปไปไปอะไรนะไปทาร้ายใครกฎหมายเป็นของทุกคนเป็นของสังคมเป็นของประชาชนของปวงชนโดยรวมนะ ไม่ใช่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งจะละเวนกฎหมายได้เรืกก่องการจับกุมมือระเบิดประกอบระเบิดก็เป็นสริงที่น่ายินดีว่าจับได้นะแต่ไม่ควรจะมีคําถามว่าเอวเป็นการจักฉากของภาครัฐหรือเปล่าผมยืนยันเลยว่าผมไม่เคยมีนโยบายให้ไปทําเรื่องเหล่านี้แลวเขาไม่กล้าทําหรอกตํามไม่ได้อยู่แล้วมาอยู่ที่หลักฐานไงก็เห็นอยู่แล้วจับไทรจับจากไทย,ไ,ทยไอ้คนนันกการักษาภาพแล้วเป็นคนทําเป็นคนทามาจากบ้านแลน้วย่างผมจะไปเจ้าที่จะไปทําได้ไง เออแปลกถามแปลกๆอย่าสร้างความเข้าใจแบบนี้ไม่ดีเรื่องกำชับควเชิ่อเต้องกำชับอยู่แล้วล่ะกำชับก่อนหน้าจะจับก็ค่อกำชับไปแล้วเรื่องแอสตริก้าวันศุกร์เลยผมตัดใจะจ,ะจ,ะจะฉีดอะเมื่อเขามีความพร้อมแล้วได้รับวัคซีนจากการตรวจสอบมาแล้วนะก็วันศุกร์เลยว่าจะใครเรื่องคนละบอมก็จําเป็นต้องไปฉีดด้วยเหมือนกันเพราะปากอาประสชนเยอะนะอันนี้เป็นเรื่องของแพทย์เสนอมานะวันศุกร์เรื่อง การปร,รับคอรมอวันนี้ก็ทางพระยาพระราชารขาส่งชื่อไปแล้วนะอยู่ที่ผมเนี่ยยังยว่ให้ดูนะก็เป็นไปตามกําหนดการที่เราเตรียมการไปแล้วในส่วนของกระทรวงในส่วนของประชาธิที่ปักับในส่วนของภูมิใจไทยก็ยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวส่งวันนี้เหมือนกันมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมนะือนกัน เรื่องโรงพยาบาลเอกชนผมพูดไปหลายครั้งแล้ววันนี้ก็ได้ให้ทางออยได้เรียกผู้ที่ประกอบการผู้ที่สมาคมเกี่ยวกับแพทย์เกี่ยวกับโรงพยาบาลเอกชนเข้ามาพบว่าเขามีแผนในการจัดหาเขาอย่างไรได้าสามารถจัดหาได้ผมจะไปกีดการทําไมอะ่ะใช่ไหมวันนี้มันเป็นช่วงนี้เขายัางเป็นเรื่องของ emergency dog use อยู่นะแล้วข้อสำคัญคือเจ้าของวัคซีนเนี่ยมันต้องการขายจีอยู่ตอนนี้ถ้าไปแก้ตรงนั้นดูจะทำยังไงบดีจองใไปเขาก็ไม่ให้อะ่ะ แต่ถ้าจองได้ผมก็ยินดีแต่ต้องระมัดระวังควบคุมเรื่องการฉีดน,นะระยะต่อไปผมคิดว่าดีเ้า่อีกอถ้าเองจะช่วยฉีดขึ้นมาแล้วก็มีวัคซีนเพิ่มขึ้นคนที่มีคิความมามาที่ไปฉีดลงไปชนมีราคาค่าใช้จ่ายที่สูงเขาอาจจะเลือกเขาได้มันเป็นทางเลือกของเขาไงทําไมผมจะไปปิดกั้นเขาทําไมอ่ะฮะเรื่องก็มีบางยี่ห้อแหละที่มาขอมาที่ออยอ,อ,ย,อ,อยู่นะอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่ นะครับคือต้องมองว่ามันอ e ีเมอร์เจนซียูสหรือเปล่าหรือเปล่าม,นมันจะงมาที่ใต้หรือ,อยังนะคนการไปสั่งจองบริษัทเขาเขาให้จองหรือ,อยังนะปริมาณัเท่าไหร่อะไรตารเนี้มันอยู่ในกติกาทั้งหมดแต่แหละนะในวิธทีเลื่อนสอบทีแคสมันก็มีอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือในส่วนที่อยากสอบกับส่วนที่ไม่อยากสอบ นะความพร้อมไม่พร้อมอันนี้กระทรวงสาธารณสุขไอ้อยิวกระทรวงสาก็ไปพิจารณาการอยู่นะใครที่ถือว่าอะไรขาดเรียนไม่พร้อมก็มีการจัดกับศูนย์ติวเตออะไรให้เลยไ,ไปดูสินะก็ฟังทั้งสองทางเหมือนกันในการตัดสินใจเมื่ตัดสินใจในระดับระดับของกระทรวงศึกษาสภาที่เกี่ยวข้องแล้วเสียงส่วนใหญ่เขาว่ายังไง เนนสี่ยงนงน้อยก็รับฟังไว้แล้วจะแก้หาคนส่วนน้อยที่ได้อย่างไรนะครับก็าสาคัญก็คือถึงจะปิดโรงเรียนถ้าทุกคนอ่านหานังสือทุกคนอะไรมันก็พอจะได้อะนะผมคิดว่าเนาะถึงแม้ว่าจะจะอะไรไม่ได้ไปโรงเรียนเอ้ไม่ได้ไปไปที่โรงเรียนยยน่ะนะถ้าทุกคนขวนขวายก็น่าจะได้พอุกควรก็สอบมันก็คงไม่ยากเกินไปนักอะ่ะถ้าสนใจกันก็นะแต่โอเคก็ยอมรับว่ามันอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะใช่ไหม คน่วนใหญ่มันจะไม่มีปัญหาได้ไงอะ่ะคนส่วนเยอะ่วน,นน้อย่วนใหญ่ถ้าฟังเสียง่วนน้อยแล้วทําให้่วนใหญ่มันทาไม่ได้มันก็ไปยากอะเนาะเออปัญหาอยู่ไหนมาแก้ตรงโน้นเมื่อเช้าก็อยางครพูดถึงเรื่องในเรื่องของอะไรละ่ะอาชีพใหม่เมื่อเช้าเนี่ยใช่ไหมอินฟลูเอนเซอร์ไงวันนี้ก็อยากจะสับสนุนให้ไปลงไปถูหมออะไรต่างๆนักศึกษาที่ยังไม่จบอะไรพวกเนี้ยสามารถจะไปทาทางานตรงนี้ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ คือสร้างพลังทางสังคมในการใช้จ่ายซื้อสินค้าเข้ามาในแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยนะผมปไปที่มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเมื่อเช้าก็มีคนรับรางวัลมาจากยาลัยขอนแก่นะนะที่มีรายได้อยา่างนี้ขึ้นมาแล้วแล้วมีการมอบรางวัลไปแล้วกับหลายกลุ่มด้วยกันทั้งนักกษานักศึกษาทั้งเนี่คือสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นแล้วนะผมคิดว่าวันเนี้เราต้องช่วยกันช่วยกันพูดในสิ่งที่ดีๆนะข่าวอะไรที่ไม่ดีผมก็ข้ามจะไม่ได้อยู่แล้ว ตัวดีๆออกไปบ้างให้เห็นว่ามันมีทั้งดีและมีทั้งไม่ดีถ้าบอกไม่ดีไม่ดีไม่ดีหมดไอ้ที่ดีๆไม่พูดมันก็จบหมดอะความรู้บืองจะเกิดไหมล่ะนะบางแก้ทุกอย่างอะนะวันนี้ก็มีเรื่องของกฎหมาย้กระดาษตุ๊กี้ไปไหนอะแฟ้มเราไปไหนอะไม่ได้ การแบบที่เฉพาะตอบนำาหรอกวันนี้ขอบคุณประชาชนที่ได้แจ้งข้อมูลมาทางสายหนึ่งหนึ่งหนึ่งของรัฐบาลนะผมก็ได้เห็นปัญหาทุกอย่างเนี่ยแล้วก็ได้ให้ทางสมัยกได้ยส่งกลับไปที่กระทรวงดงานะที่เกี่ยวข้องนะครับในช่วงนี้ก็มีการแจ้งเบาะแสรายงานเข้าวมือผิดกฎหมายแจ้งเบาะแสบ่อนการพน,นันแจ้งเบาะแสไม่ป็นไปตามข้อกาหนดมาตราเก้าพรกฉุกเฉินร้องตูกขอความช่วยเหลือทั้งหมด นะเจ็มกราถึง8มีนาคมเลประมาเดือนเนีสอเดือนกว่าๆเนี่ยหนึ่งแเาพันสองรเรื่องแจ้งมาแล้วรัฐบาลทำอะไรบ้างรัฐบาลได้แก้ปัญหาไปแล้ว118,918เรื่องรอผลการวินกามร้อยเจ็ดบหกเรื่องนี่คือรัฐบาลนี่คือนายกนี่คือกระทรวงหน่วยงานเขาทำงานแบบนี้นะ ปัญหาอะไรยังแก้ไขไม่ได้ก็ต้องรอว่ามันมันติดขัดด้วยอะไรก็ต้องแก้ตรงนี้ต่อไปอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของร้องทุกทั่วไปในภาพรวมนะมีการร้องในเรื่องสังคมสวบัิการเรื่องการเมืองการปกครองเรื่องเศรษฐกิจร้องเรียนกล่าวโทษเจ้าหาที่รัฐเรื่องของกฎหมายเรื่องทรัพย์สินสิ่งแวดล้อมเรื่องความเรื่องความสะดวกทั้งหมด4 2 5 5 1เรื่องแก้ไขจนได้ข้อยุติไปแล้ว3 8 5 1 6เรื่อง90.5 2เปอร์เซ็นต์ รอผลอีกสี่พันเรื่องนี่คือการทํามาในรูปแบบใหม่ของเรานะรับฟังวามเหตุจากประชาชนโด,ดยทั่วไปขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือของเรามาตรงนี้นะเดี๋ยวพูดถึงอาชีพใหม่ก่อนเมื่อเช้านี้นึงอาชีพใหม่ของคนรุ่นใหม่หัวใจดิจิตอลสาธิตการขายของออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆโดยอินฟลูเอนเซอร์จากบริษัทเทลสกอร์แล้วก็มีนิทรรศการการกิจกรรมดีเด่นของรหลาวายัยขี่รถแต่งดนตรี ด้านดิจิตอลยูทออฟเดอะเยียคณะวิศวะมหาวิทยาลัยขอนแก่นดิจิตอลคอมมิชเนียตี้ออฟเดอะเยียร์สากลโคลมพัทลุงจังหวัดพัทลุงดิจิตอลออแกไนเซชั่นออฟเดอะเยียร์ผู้ชนะเลิศด้านการเดินสแตนดาร์ดดิจิตอลสตาร์ทอัพออฟเดอะเยียร์โครบิชอคาเดเมียไทยแลนด์จำกัดดิจิตอลอินเตอร์องเทอร์ปันเนอร์ออฟเดอะเยียร์ผู้ชนะเลิศด้านการตลาดวิทยาลัยนุชสาหะด้านดิจิตอลอินเตอร์เนชั่นแนลคอร์ปอเรชั่นออฟเดอะเยียร์ผู้เชี่เลิศด้านการบริษัทรธุรวิจ ทั้งหมดเีงคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในประเทศไทยแล้วเะฉะนั้นก็อยากจะขยายไปสู่อื่นๆด้วยนะเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ Open System ในการเปิดประเทศวันนี้ก็นำมาพิจาราผมบอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องของพาสปอร์ตวีซ่าพาสปอร์ตโควิดใช่ไหมก็ต้องรอมาตรฐานของของใครอ่ะครูใช่ไหมตำรวจไปมาตรฐานลกลางออกมาเพราะมันต้องเชื่อมต่อทั้งต้นทางและปลายทางของเราเราทำคนเดียวก็ไม่ได้ เขาคนทําไปด้วยเพราะนั่นมายการเขาออกมาวันนี้เราก็เตรียมการของเราไว้ในขั้นต้นแล้วนะว่าจะฉีดแล้วจะากาัก,ากตัวหรือไม่ากัก,กตัวนะว่าสินครบหรือยังแล้วก็มาจากแหล่งเสียงต่างๆมันก็ต้องกำหนดที่ความแตกต่างกันใช่ไหมบางอันเสียงมากเสียงน้อยเสียงสูงเฉียงปานกลางพวกนี้ต้องระวังมากที่สุดนะอืมแล้วความสำคัญคือแต่งท่องเที่ยวของเราจะทำยังไงและท่องเที่ยวมาจากไหนก็อยากให้มันดีขึ้นทุกวันเลยจะ แต่ไม่ต้องคิดนะทุกอย่างมีเป็นแฟ้มเป็นแฟ้ม,ฟมหมดแล้วเกี่ยวกับว่าคืนพาสปอร์ตมันก้พินามมาว่าจะทํำยังไงกับเขารูปแบบผ่อนคลายต่างๆก็อยู่ตรงนี้